แบบนี้เลย คุยก้าวไปในบ้านแล้วก็มองเอ๊ะพี่หมูทำอะไรลูกกลัวกลัวว่ากลัวว่าแบบ ฉันจะมาบอกพี่เขาไง
อันนี้กำลังไล่เลี่ยนะคะ
ว่าเออแต่งตัวอยู่ในบ้านนางก็หาผ้าถุงคลุมตัวเลยค่ะหัว
คนที่ได้รางวัลนะคะ รางวัลขวัญใจมหาชนด้วยน้องเบอร์หนึ่งแล้วก็น้องเบอร์สิบหกนะคะ
บอกพี่หมูทำอะไรเปิดผ้าออกมาอย่างนี้เปิดออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ส่งโดย
หกโมงครึ่ง ขับรถไปชุดนี้นะชุดนี้เลย
ครูเอนะคะ
ขับรถจากบ้านเราไปบ้านพักหมู่เก้า ไปสภาพนี้ ตอนหกโมงครึ่งแล้วหน้าไม่ได้แต่งก็เลยว่าหมูขึ้นไหม ถ้าจะขึ้นกลับไปแต่งหน้ามาเดี๋ยวนี้ และนางก็มาจริงๆมาจริงๆนางงามคู่ชีวิตจริงๆลูกสาวขับมอเตอร์ไซค์เองอะไร
อันนี้พูดได้รางวัลนะคะ แล้วก็ อีกจักหน่อยกับผู้เข้าผู้เข้ารอบนะคะ ผู้เข้ารอบแล้วก็จะตอบคำถามอีกนะคะ
พอฉันจะเอาถุงมาฉันก็เจอ
ใครจะมงมาดูกันนะคะใครจะม
แบบนี้เลยชุดแบบนี้เลย แล้วก็ชุดไม่ได้ไปเช่าด้วยคนอื่นก็ไปเช่าขี่แต่นางไปค้นหาชุดแดนเซอร์ที่นางเก็บอยู่ในห้องมาใส่
ง
นี่เครื่องประดับได้จากบ้านไหนนะลูก อยู่ข้างภาคเนาะอืมเป๊ะมากอ่ะมอบรางวัลให้หนูเลยค่ะพยายามสวยนะคะฟ้าหนูได้ลูกไม่ต้องร้องไห้ลูกปีหน้าหนูซื้อให้หนูได้มง เอานี่ไปทำสวย นะคะเอาขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ใครขึ้นมามอบอ่ะลากน้องขึ้นมามอบค่ะรางวัล มิ จะไม่อยากประกาศเลยมิชันก้า มิชันก้านะคะได้แก่หมายเลข ก็แม่เขานะ
มีชังก้า
ก็แม่เขานะ เดี๋ยวให้นางมามอบเป็นรางวัลนะ
แต่ละรางวัลนี่สับสนอีหลี
หมายเลข สามห้า น้ำหวานลูกน้ำหวาน
ว้าว นี่ นี่ นี่ผู้ได้รางวัลนี่
โอ้ยังมากเลย
นี่
หนูจะถอดหัวมาลูก ถอดหัวมาลูกถอดหัวมาเลยลูก
นี่
ที่หนึ่งตะวันมา อ่ะเดี๋ยวขอคำขวัญบ้านเพลงหนึ่งรอบเพราะว่าเมื่อกี้รอบแรกกับรอบสองมันไม่เหมือนกันลูกแม่อยากฟังรอบสามว่ามันเหมือนกันไหม
บ้านแพงศรีวิไลองค์พระใหญ่ใจกลางบึง เป็นหนึ่งของเสือกบ ชมนกเป็ดน้ำถิ่นฐานอารยธรรม หมอลำดังสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
บอสโจลงมาประมาณบ่ายสองกดเข้าไปในกลุ่มไลน์แม่บ้าน แม่บ้านหายไปไหนหมดแล้วเขาบอกว่าฉันกินกับข้าวอยู่สามคนพ่อแม่ลูกแม่บ้านหายไปไหนหมดก็อีสองคนนั้นแอบไปแต่งหน้าอยู่โน่นโกสุมค่ะ ได้รางวัลไปแล้วนะบอสดูเอาลูกสาวเราบ้านเรานะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ที่วันต่อนะคะอ่ะน้องๆที่ไม่ได้เข้ารอบลงเลยลูกขอบคุณนะคะ ทีนี้เป็นเหลือนางงามหกคนสุดท้ายนะคะ มา
เริ่มค่ะ
ค่ะความซื่อสัตย์นะคะ เราอยู่กันเป็นหมู่มาก มันต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันห้ามลักเล็กขโมยน้อยของกันค่ะ มีความจริงใจ ให้กันซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มีน้ำใจต่อกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะมาหมายเลขสี่ค่ะ keyword ของคุณนะคะ คำว่า บุญคุณค่ะ
ใครจะมงค่ะ
พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ
บุญคุณนะคะ คือสำหรับที่แอนคิดนะคะ บุญคุณคือ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันค่ะ คือทดแทนไม่หมดค่ะ ถึงจะทำยังไงก็ทดแทนไม่หมด สิ่งที่เขาให้มาเปรียบเสมือน กับขุมทรัพย์ค่ะขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าบุญคุณเคยได้ยินคำว่าบุญคุณท่วมหัวค่ะ บุญคุณเป็นสิ่งที่เราจะต้องจดจำนะคะ จดจำแล้วก็ ต้องทดแทน
หมดเวลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะหมายเลขแปดลูกมา keyword ของคุณนะคะ New Normal ค่ะ
พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
New Normal สำหรับน้องสบีนะคะก็คือ การเป็นสิ่งใหม่นะคะอย่างเช่นในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะร้านอาหารก็มีเป็น New Normal นะคะอย่างเช่นโต๊ะหนึ่งนั่งได้ไม่เกินสองคนหรือก่อนเข้าร้านอาหารก็มีวัดอุณหภูมิเจลแล้วก็กดเจลแอลกอฮอล์นะคะขอบคุณค่ะ
มาหมายเลขสิบ
มาเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดสิมงนะคะใครจะมง
keyword ของคุณนะคะ เทคโนโลยีค่ะ
ตอนนี้ตอบคำถามเขารอบหาคน
พร้อมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ค่ะสำหรับตัวน้องเปเออร์นะคะ เทคโนโลยีมีบทบาทในการใช้ชีวิตประจำวันมากๆค่ะ อย่างเช่นในวันนี้นะคะไลฟ์ ผ่านทาง Facebook นะคะ เพื่อผู้ชมทางบ้านค่ะ จะได้เห็นกิจกรรมดีๆของทางเรานะคะที่มอบให้สู่กับทาง เอฟ ซี นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะก็ ขอบคุณค่ะ
Keyword ของคุณนะครับ คือ การรับฟังค่ะ
เริ่มค่ะ
สำหรับการรับฟังนะคะ สำสำหรับการรับฟังนะคะคือ ตัวเราเอง มีสิทธิ์ที่จะออกเสียง อีกทางหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะออกเสียง แต่ละเสียงก็ต้องมีการฟัง คิดกันและกัน ของการฟัง ของกันและกัน เพื่อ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 จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะเผื่อแบบว่า สำหรับสำหรับคำถามมันยากเกินไปคุณเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
รับฟังนะ Keyword ของคุณนะคะ คือ แฟนคลับค่ะ
พร้อมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ค่ะแฟนคลับเป็นบุคลากรที่สำคัญ เป็นหน่วยงานที่สำคัญในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง หรือว่าจะเป็นตัววงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง ถ้าเราไม่มีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คงไม่มาอยู่ทุกวันนี้ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจและส่งพลังบวกให้พวกเราขอบคุณค่ะ
อ่า นะครับอ่ะปุ๊กลุกเนี่ย
ประกาศแล้วพี่น้องผู้ใดสีโมงค่ะ มาดูกันอันนี้ผู้เข้ารอบ
ให้คุณพ่อนะคะ
ผู้เข้ารอบหกคนนะคะ
วัดศรีวดลมาค่ะคนแรกค่ะวัดศรีวดล
เข้ารอบหกคนแล้วก็จะเป็นการอามอบรางวัลที่หนึ่ง
เป็นรางวัลชมเชยนะคะ รางวัลชมเชยนะคะ
รางวัลที่
หมายเลขแรกนะคะ
สองรางวัลที่สามรางวัลชมเชยนะคะ
แหม่กระเป๋าเยอะมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นน้ำ
หมายเลข หนึ่งค่ะ อ่า คนที่มอบรางวัลชมเชยท่านต่อไปนะคะ สาวร้น้อยค่ะ หมายเลขที่ได้รางวัลชมเชยท่านที่สองได้แก่หมายเลข หมายเลขแปดค่ะ มา อ่ะใครเชิญรางวัลต่อไปคะ รางวัลชมเชยอีกท่านค่ะ เอาเพลงต้นต้นมาไหมต้นมาไหม หมายเลขสิบสองค่ะ อ่าเรียบร้อยค่ะลูก คนแรกได้แก่หมายเลข
เข้ารอบสามคนค่ะ
หมายเลขอะไรคะ
สิบสี่
หมายเลขสี่ค่ะ
อุ้ยของบ้านฮักโบก็ใช่ละ
เนี่ย อ่ะแล้วคำถามเลยดีกว่าถ้างั้น มา เอออ่าครูไม่ให้เข้าก่อนพาเข้าก่อนสามคน แล้วก็หมายเลขสิบสี่ค่ะ แล้วก็หนูหนูหนูสามคนยืนรอค่ะเพราะเดี๋ยวจะมีรางวัลพิเศษมา รอก่อนค่ะ กลับมาหมายเลขสี่นะคะอ่ะแล้วต่อไปหยิบลูกหมายเลขสิบ
สายสะพายมงกุฎนะคะเงินรางวัลนะคะ
และสิบและ
ใครจะมงมาดูกันค่ะ
ยืนอาทีนี้จะมีรางวัลพิเศษเข้ามานะคะครูขอนางงามที่ผู้ที่ตกรอบไปแล้วนะคะกลับคืนขึ้นมาสู่บนเวทีค่ะ เชิญค่ะมาเลยค่ะลูก
อันนี้คือรางวัลพิเศษนะคะรางวัลจากบ้านฮัก
อ่ะมาสองรางวัลไปพี่น้อง
น้องแอนอรดีนะคะพวงมาลัยผู้ใดซื้อได้หลายกว่าหมู่เด้อพี่น้องมาดูกันนะคะ
จะมีอีกสองรางวัลที่ได้มานะคะ
แล้วเราก็มาดูกันว่าใครจะมงค่ะ
สองหมายเลขด้วยค่ะ
เร็ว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 
ใครที่ได้พวงมาลัยเชิญนะคะเชิญนะคะ
โอ้
อ่ะ คนอื่นไปนะคะ รางวัลจากพี่สาวนะคะ
ค่ะ
มา เดี๋ยวพี่บอกไม่ได้เองอ่ะอ่ะขอบคุณ
ขอบคุณพี่สาวจากเดนมาร์กด้วยนะครับ มาช้าแต่นะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณพี่สาวจากเดนมาร์ก
มีหนึ่งรางวัลค่ะ ได้ หมายเลขสิบสี่ค่ะ อ๋อน้องตาต้าลงมาลูกมาขอบคุณ
ขอบคุณกำลังใจจากพี่สาวนะคะ ขอบคุณกำลังใจแรงเชียร์จากทุกคนขอบคุณพี่เลี้ยงด้วยนะคะ
ขอบคุณหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขที่สี่ด้วยนะคะเดี๋ยวเรารอข้างล่างค่ะ
เอาหนามันก็เบี้ยวมันหยอกกล่องมันหนาเซ่เองสิ เป็นหนา
หมายเลขสิบนะ หมายเลขสิบค่ะ อ่ะก็เรียนเชิญเลยจ้า
อันนี้เป็นเกมวัดดวงนะคะ
เดี๋ยวมาดวงเลย
ใช่ โอ้ยินดีค่ะยินดีมากๆนะคะใครได้รางวัลไปก็
อ่ะแล้วลงลงนั่งฝั่งนะลูก
<laughs> ถือว่าเป็น
อ่ะ
รางวัลเยอะพี่น้องรางวัลหลายหลาย
ต่อยอดไปเนาะเดี๋ยวลงไปรับรางวัลกับพี่ด้านหน้านะคะ
เออ เป็นกำลังแรงเชียร์ให้อ่าแรงใจให้น้องๆนะคะ
อ่ะครูขอขอบคุณน้องๆทุกทุกคนเลยนะคะเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะเหลือสามคนสุดท้ายค่ะ ผู้ชายสวยมากเป็นพลังงาน
ฉันสวง
เดี๋ยวเขาที่ได้ลงมาเลยนะลูกชัดชัดสวย รองชนะเลิศอันดับสอง
ได้แก่ ขยะขยะขยะ
หมายเลข สิบค่ะ หมายเลขสี่นะลูก เป็นไรกันนะเป็นไรกัน เอาแล้วเบอร์นะเบอร์เบอร์นะเบอร์สิบกับเบอร์สิบสี่เหรอตอนนี้นะโอ้
ไม่จริงๆมันก็ไม่ได้หวังแต่ว่า
หมายเลขอะไรจ๊ะ หมายเลขอะไรจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสิ ใครเป็นคนมามอบยังไม่รู้เรื่องเลย
บอโจ
เอาอย่างนี้ ผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้เดี๋ยวครูนิวขอให้บอสโจขึ้นมามอบมงกุฎและสายสะพาย ส่วนผู้ที่ได้ที่สองที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ คือได้ที่สองในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรจ๊ะ ฟ้าคนลุกเลย หมายเลข เป็นไรกันลูก เป็นไรร้องไห้สั่นสั่นสั่นเป็นไรเป็นไรเป๊กสักเป๊กไหมหมายเลข สิบสี่ค่ะ ลงมาเลยลูกฟ้ายินดีด้วยลูกสาวลูกตาตาพระเอกตาตาของเรานะลูก ของเราเองนะฮะ
เราตอบคำถามดีด้วยเราตอบคำถามดี
แล้วก็ผู้ที่สองนะคะเป็นน้องไมเนอร์นะคะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ไม่ชอบไอ้ช็อตสั่นเมื่อกี้นะแม่เล่าขาวแม่เล่าขาวหรือเปล่าช็อตสั่นป๊าบ เนี่ย สมมงกุฎใช่ไหมคะ ดีอ่า อ่ะเดี๋ยวขอเชิญแอนอรณีนะคะมาค่ะ แอนอรณีนะคะ เก้าอี้ครูหน่อยแล้วสามตัวค่ะ เก้าอี้สามตัวลูกมาเลยลูก สามเพชรลูกค่ะนะลูกเดี๋ยวเราจะโทษต้าต่อเลยนะคะยินดีด้วยนะคะน้องตาต้านะคะหมายเลขสิบสี่นะคะได้รางวัลในค่ำคืนนี้ไปนะคะเดี๋ยวเรารอดูปีหน้าว่าจะเป็นใครนะคะมาอีกแน่นอนนะคะ อ่าโอเคโอเคยังคะ โอเคยังคะเดี๋ยวเราจะตรวจตาต่อได้พี่น้องค่ะเรียกค่ะเดี๋ยวกล้องไหนคะบอกด้วยค่ะ
นี่ค่ะน้องตาต้าหมายเลขสิบสี่
โอเค
บ้านฮักละน้อยจ้าพี่น้องมงตอบคำถามเลิศมาก
โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ขอบคุณทั้งสามท่านนะลูกขอบคุณมาก
นะคะเฮาฮู้แล้วว่าผู้ใดมงเด้อพี่น้องอันดับหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะตรวจตาต่อบอสแต่
อันดับสองอันดับสามค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้จ้า
ที่เราคุยกันในต้นรายการคือ โอ้สาวน้อย ตกน้ำ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยค่ะ
แล้วแต่ท่านเลย อยากให้ใครตกน้ำ